เนี่ย
เจ้าดูแลความรักเจ้าจั่งใด
ดูแลกันแล้วนะคะเนี่ย สอบกันโดนๆเทื่อได้มาหาบอส ก็ดูแล ให้กำลังใจซึ่งกันและกันโอ้ยน่ารักโมเมนต์แบบนี้ หาเบิ่งได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งซอยข่อยแหน่เบิ่งซอยข่อยแหน่ หาเบิ่งยากคัก นอนมา ลำเรื่องอมาตย์ชโยนะคะมื้อนี้ลีลากามเทพลีลากามเทพบอสออกฉากแรก บอสออกฉากแรกก็เลยได้ โตนะคะ คันซ้อได้ออกฉากนำมือเลยเนาะ ลำเรื่องนี้ โอ้ยน่ารัก ถ้าข้อยเอาแฟนมาข้อยก็จะให้แฟนข้อยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะ <laughs> อิ๊ว <laughs> เออ โดนๆได้มาหากันก็มีความสุขเด้อพี่น้อง บอสกับซ้อก็ได้ นานๆทีได้มาหากันครั้งหนึ่งได้มาดูแลนี่ซ้อเลาก็ดูแล บอสนะคะเก็บของพับเสื้อผ้า พับเสื้อผ้าหน้าแพร พับ นั่นนู่นนี่ เก็บของ บอสเราก็แต่งตัวนะคะ แต่งตัวคนลำเด้อพี่น้อง ไม่ออกค่ำก็มาดูแลซ้อนอนแล้วนะคะซ้อนอนแล้วล่ะเราก็ ลุกไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็บ่หลับอีกเลย ก็มาดูแลบอสค่ะ กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยวันนี้นะ เราออกฉากแรกซ้ำเด้เมื่อ อ้ายข่อยเราออกฉากแรก มาลำเรื่องนี้เราออกฉากแรก เสนอนิทานในท้องเรื่องลีลากำลังอยากกินเอ็มร้อยแล้วล่าสุด ไอ้นนท์ปิดร้านไปให้ปิดร้านแล้วบ่ กินเอ็มร้อยพะนะเราเมื่อยพี่น้อง เหนื่อยๆบอสเหนื่อยนะครับวันนี้บอส เก็บนั่นเก็บนี่ลงเครื่องสำอาง ลงของนะคะลงเก็บของ แล้วหัวหน้าออกฉากแล้วค่ะ เอาเมื่อมา
แม่น ถ้าคือบ่ถ่วงเรา จับไม่แน่ค่ะ ไปหมอลี่ไม่แน่ มาล่ำหมอ หมอลำแน่
สอให้กำลังใจบอสหน่อย
ขอลีไหมเนี่ย
ไม่ลูก
ไปใส่ อ๋อแฟนคลับมาถ่ายรูป เป็นแต่เมียเนาะ คันบ่มาแฟนนี่บ่มาเฝ้าเด้นี่พี่น้อง ไปนอนสบายเลยเด้นี่
มันมีความรู้สึกว่า คันเมื่อยก็อยากให้เมื่อยนำกันแหม
บ้า
บ่ได้อยากให้แบบต้องไปนอนเพื่อที่จะแบบ
ผู้นึงเมื่อยผู้นึงสบาย
เออ ความรู้สึกเป็นแบบนั้นอีหลีคันสู้ก็คือสู้ ถ้ามองซั้นน่ะคิดว่าเจ้าของอยู่ผู้เดียวแล้วเดะ
เออ
เออ ถ้าอยู่คนเดียวเราทำอะไรก็ได้ แต่ว่า ถ้ามาอยู่ด้วยกันมันความรู้สึก บ่ต้องคิดหยังหลายสังเกตแม่เห็นบ่อ้ายย่างมาเลาก็ต้องตื่นต้องแบบต้องลุกต้อง
อ่า
อย่างน้อยเขาก็เห็นว่าเราอยู่ข้างๆ เฮ็ดช่วยหยังบ่ได้หลายก็ยังดีเห็นบ่ ข้อยเป็นคนสุดแหมข้อยเป็นคนที่ข้อยเฮ็ดหยังข้อยสุด เที่ยวคือแบบสุด
อ่า
ม่วนเมาก็สุดจั่งซี้แหม เออ จริง อันนี้เรื่องจริงนะ
แล้วแจ็คกี้ล่ะ
ฮะ
สุดคือกัน สุดก็บอกแต่ฉันว่ากินเนี่ยนี่ เรานี่ฉันว่าล่ำนี่พวกใจเกินร้อยนี่ฉันว่ากินเนี่ย
โอ้ ตั้งแจ็คกี้นี่เห็นแจ็คกี้แบบ
นี่ดี
ไปรับทางอื่นอ่ะคือเมาหัวซัก
แมน คือฉันไปเที่ยวนี่ฉันเที่ยวเที่ยวคือเมา
ไม่บางทีอ่ะมันไม่ใช่ว่า
แต่
มัน เราอยู่ในสังคมแบบไหนมันจะเป็นแบบนั้น แต่มันไม่ใช่ว่า
เออ สังเกตไม่ต้องสังเกตแจ็คกี้
เนี่ย
รู้สึกว่าแจ็คกี้แบบเปลี่ยนไปเยอะมาก
เอาไหมคือ เราก็รู้อยู่ว่าเราทำงานเราก็ไม่ดื่ม
คือ แบบ มีจุดอย่างที่ให้แจ็คกี้แบบว่า จากที่เคยดื่มหนัก
เนี่ยก็ต่อไหม บางครั้งมันเป็นเรื่องอะไรนะ
เป็นเรื่องที่ดี
เออ ก็ดีต่อ
เจ้าก็รู้สึกว่าเออบางวันเราก็ไม่จำเป็นต้องกินทุกวันก็ได้
แมน
แต่ว่าช่วงได้กินซุมื้อกินซุมื้ออีหลีเดะ
แมนมันมีช่วงหนึ่งที่แบบว่าตอนอยู่เสียงอีสานเอาตอนอยู่เอ็มพัชราสิคิดว่าเอ้า กูบ่กินเหล้านี่กูคือรู้สึกว่าเล่นตลกบ่ออกว่ะอิหยังจั่งซี้นะ
เออมันมีความรู้สึกมันคิดไปจั่งซั้น
มันรู้สึกว่า เออมันคือเล่นบ่ออกแล้วบัดนี้เวลาเรากินปึ๊บมันรู้สึกว่ามันป่องมันจะไม่ได้ฟีลแต่เดะ เล่นตลกอยู่เสียงอีสานนี่คิดเรื่องนี่แม่นบ่ บ่ได้ว่าเอาเหล้านำหน้าดอกแต่ว่ามันก็ต้องพึ่งพามันคิดเรื่องสิเล่นตลกเรื่องใดแม่ยายนกเลาให้โจทย์ลงมาว่าอยากเล่นออกเลข ปีนั้นอยากเล่นตลกออกเลข แม่ยายนกแม่ใหญ่นี่สิลงมาเลยว่าบอกมาว่าสิเล่นเกี่ยวกับหยังจั่งซี้นะเกี่ยวกับสปอนเซอร์ให้เอาสปอนเซอร์มามันนี่นำแน่จั่งซี้น่ะ เขาก็เพิ่นก็โยนการบ้านให้ ข้อยก็ไปโยกไป เบิดเหล้าขาวมื้อละบ่น้อยขวด กะเทยกินเหล้าขาวกับเบียร์ใส่กัน จั่งคิดออกเป็นเรื่องเป็นราวเดะนั่นอีหลีห่าลางเที่ยมันก็เอานำหน้าอยู่เดะมันป่องกินเข้าไปแล้ว
หนูว่ามันก็แล้วแต่คนบางคนกินแล้วมีฟีลคิดออกก็มี
อา
บางเที่ยเราคิดหยังบ่ออกคิดเรื่องงานเรื่องเพลงบ่ออกสกริปต์นี่
อืม
หนูเป็นคนที่ชอบไปนั่งร้านชิลมากเลยนะ
เหรอ
ไปนั่งร้านชิลแล้วก็ พอกึ้มๆเนี่ยนี่
อ๋อที่ว่าไปเฮ็ดสคริปต์อั่นอยู่เวียงกาหลงตอนนั้นน่ะบ่
ไม่
กับบอสน่ะบ่
ไม่วันนั้นก็ไปกินข้าว
<chuckles> อ้าวไม่ได้ทำสคริปต์เหรอกินข้าวเฉยๆเหรอ
ก็คุยกันเรื่องงาน
เหรอ
ใช
อ๋อ
่ คุยกันเรื่องงาน คุยกันว่ามัน คือข้อยอยู่นำเลาข้อยมีการวางแผนอยู่ตลอดเวลา
อืม
วางแผนว่าเรื่องงานสิเฮ็ดจั่งใดไปแบบใด อิหยังแบบใด
อืม
มันก็เลยแบบว่า เออ มันก็ดี มันทำให้เราแบบมีการทำงานแล้วเราแอนเป็นคนที่ชอบวางแผนชีวิตตัวเองอยู่แล้ว
อา
แอนจะวางแผนว่าแบบมื้ออื่นใส่ชุดหยัง มื้ออื่นต้องไปแบบใด มื้ออื่นต้อง เธอต้องมีทิศทางของชีวิตเธอเป็นยังไง
อา
แต่พอมาเจอได้มาเว้านำเลา เลาก็สิเป็นแบบ วาง ช่วยเราวางจั่งซี้นะ ช่วยเราวางแผนให้
อา
มันก็ดี มันก็เป็นอีกใน part หนึ่ง
อา
ที่เราไม่เคยเจอ
สรุปก็คือวางแผนด้วยกันนั่นแหละ
ชุดแม่แดงมีแต่ชุดงามๆเดะ
แม่น
มีแต่ชุดสวยๆ
สุดเลาหลายพร้อม
น้อยนะนี่